สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือไปออกกำลังกายค่ะ สายแล้ว จริงๆมี ออกไป กินข้าวข้างนอกกับพี่ด้วยนัดไว้ แต่ว่าเราจะไปวิ่งก่อนไปออกกำลังกายก่อนเนาะ ใกล้สายแล้วเพราะว่าต้องแต่งหน้าอีก ตอนนี้คือแบบ หน้าโอเคอยู่นะทุกคน เงาอยู่แต่ก็มีสิว ตรงหว่างคิ้วตรงนี้
วันนี้มายออกกำลังกายโดยการเดินเร็วแล้วก็เดินชันนะมายก็จะเดินประมาณสัก 30 นาทีจริงๆอ่ะมายอยากได้ 45 นาที แต่ว่าเหนื่อยอ่ะทุกคนแล้วก็หุ่นตอนนี้คือมีความหนานิดนึงนะเหมือนไขมันเพิ่มขึ้นอ่ะทุกคนแต่ว่ากล้ามเนื้อมายเท่าเดิมนะและนี่ก็คือลุคแต่งหน้าของมายในวันนี้นะ น่ารักป้านี่คือแต่งเบามากแล้วก็ลิปมาเลยแบบเร็วมากทุกคน Let's go ออกไปข้างนอกกัน
อยู่กับเจ้นะคะ
ไม่ได้มาเดทกันนานเลยค่ะ
มากๆ อันนี้คือแบบเพิ่งมาอย่างเดียว แต่ว่าเรากิน่ข้าวก่อน
ใช
หิวอ่ะ
อยากรีวิวอ่ะ อันเนี้ยตัว Breakfast Signature ของ Who's Place อ่ะ อร่อยมาก คือหน้าตาเขาดูแบบไม่มีอะไรนะ แต่รสชาติอ่ะ ดีเลยตัว sausage ก็ดี เบคอนแฮมชีสอะไรเงี้ย ดีหมด เอ๊ะ มีชีสปะวะ ไม่มีนะ เออ แต่ว่าดีอ่ะ แค่ผักยังอร่อยอ่ะ ตัวกะหล่ำอร่อยมาก แล้วก็ตัวขนมหวาน อร่อยมาก อันเนี้ยมายอยากให้ไปลองชิม อันนี้จะเป็น double chocolate นะมายจำไม่ผิด คือมายถ่ายรูปไปเยอะมาก มากินตอนน้องเขาเหี่ยวแล้วยังอร่อยอ่ะ คิดดู ในส่วนของ outfit นะมายก็จะมาธีมแดงขาวนะ เพราะว่าคาเฟ่เขาจะมีความน้ำตาลแล้วก็ฟ้าหน่อยๆ แต่ว่าไมค์ใส่แดงมาตัดเพื่อที่จะให้ตัวไมค์เด่นสุดๆนะคะ แล้วก็คือลุคเนี้ยน่ารักมาก ถ่ายรูปขึ้นมาก เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้นะ
กันนะ
ตอนนี้เรารอถ่ายรูปอยู่ตรงข้างหน้าคาเฟ่ทุกคน คือแบบคนเยอะมาก ก็เลยจะมากินวิตามินรอค่ะ นี่
เธอกินของอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอ มาอ่ะกินวิตามินผักรวม อันนี้จะเป็น3เม็ดที่เป็นผัก เนี่ยทุกคน 3เม็ดนี้เป็นผัก
อืม
แล้วก็มีอันนี้ อันนี้จะเป็นน้ำมันตับปลา
อืม
เอ้ย เดี๋ยวบอกก่อนว่าที่กินผักเพราะว่ามายเป็นคนไม่กินผัก แบบ
ก็เลยต้องกินวิตามินเสริม
ใช่ เรารู้สึกว่าเรากินผักน้อยเกิน กินไม่พอ ก็เลยจะมาเสริม3ตัวนี้ แล้วก็มีน้ำมันตับปลา
อืม
บำรุง สมอง
<laughs> สมองไม่ค่อยดีใช่มันต้องกิน
วัยเราอะเนาะก็ต้องแบบบำรุงนิดนึง
ส่วนอันนี้จะเป็นแบบ green tea ก็คือคุมหิว
อ่า
นี้ตัวนี้ก็คือเพิ่งได้ลอง อันนี้
อ่ะ อันนี้เป็นของอะไรอ่ะ
อันนี้ของ Nectar Pharma มันเป็นสูตรเพออันนี้คือดีมากเจรู้ป่ะทำไม
อืม มันช่วยเรื่อง
คือมันช่วยครอบจักรวาลของคนเป็นสิว
อืม
ผิวแพ้ง่ายใครที่อยากแบบผิวเรียบเนียน คือตัวเนี้ยมันเลิศมันปังตรงที่ เราไม่ต้องกินวิตามินเยอะแยะ ตัวเนี้ยมันมีทั้ง zinc วิตามินซี วิตามินอี มีโปรไบโอติกแล้วก็มีสารสกัดจากถั่วเหลืองอยู่ข้างในเลย
อืม อ่า
คือเหมือนมันจะช่วยเรื่องสิวทั้งหมดเลยแบบสิวฮอร์โมน สิวอักเสบ ใครที่แบบเป็นสิวเขาก็จะช่วย คนที่ไม่ชอบกินวิตามินเยอะๆอะอย่างไมค์อะ
ฉันน่ะขี้เกียจ
อย่างไมค์แค่อันเนี้ยก็คือเยอะแล้วใช่ปะแล้วถ้าไมค์จะหา zinc กินหาวิตามินซีกินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ที่มันแบบครบจบเลย
ใช่มันจะเยอะไง ถ้าเรากินแยกอะเราก็เลยแบบครบจบในเม็ดเดียวเลย
อืม
อันนี้คือแบบ
เออเลิศน่าสนใจอ่ะ
ใช่คือไมค์จะแพ็คมาอย่างเงี้ย เพราะว่าจะจัดเซตไว้ต่อวันว่าจะกินอะไรบ้าง
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวลืม เพราะว่าวิตามินค่อนข้างเยอะ ก็วิตามินผิวก็จะมีตัวนี้ที่เพิ่งลอง แล้วมัน work เพราะว่ามันแบบ
เลิศ
ช่วยให้ผิวแบบเป็นสิวมันดีขึ้น ผิวอักเสบแบบว่ามันดีขึ้น แล้วก็ตัวนี้ทำให้ผิวเรียบเนียนด้วย
อืม อืม
แล้วอย่างเราที่แบบเจอไฟสตูต้องถ่ายคอนเทนต์ต้องเจอแดดต้องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องออกมาเจอมลภาวะต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเนี้ยเลิศ
ตอบโจทย์คือแบบน่าลองมากสาวๆก็คือควร
ใช่ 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 ก็เลยแบบว่าเออพกตัวนี้มา
อืม
แต่อันนี้กินก่อนนอน
อ่ากินก่อนนอน
<laughs> กินก่อนนอนแต่ว่า
ตัวเดียวจบเลยปะ
ใช่ตัวเดียวจบ
อืม
มันเลิศทุกคน
เลิศ
เดี๋ยวเราจะกินก่อนนะคะ
What did we get some? So bring some out here.
นี่ก็คือรูปที่ได้หลังจากที่เราไปรอถ่ายนานมากนะ คือชุดกับมุมเนี่ยคือเข้ากันสุดๆ มาใช้กล้องดิจิตอลเก่าถ่ายนะ
พอมาถ่ายรูปเสร็จก็มาฮาน่าสตูดิโอต่อเลยนะ ทุกคนก็คือมาทำเล็บนะ ก็เป็นเล็บที่มายมาคิดหน้างานกับพี่ช่างนะคะ ช่างน่ารักมาก คือเขาแนะนำดีมากๆเลยที่นี่ แต่บอกก่อนนะที่นี่คือแบบว่าใส่ใจเรื่องการแบบตัดตกแต่งเล็บมากๆอ่ะ ก็คืออ่ะต่อคือมายอ่ะทำเป็นธีมโบนะทุกคนเป็นโบสีชมพู แล้วก็ตัดกับความเป็นเขียวให้มันดูมีความ festive คือมายอ่ะไม่ได้ทาสีแดงเพราะว่ามาว่าสีแดงทำให้เล็บมายดูมือมายดูดำอ่ะก็เลยเป็นสีชมพูเขียวนะ ดูดิน่ารักมาก
นี่เราอยู่คิโนกุนิยะแล้วเราก็จะมาดูเครื่องสำอางที่เป็นหนังสือทุกคนแล้วก็หมด เกลี้ยงเรียบร้อยเสียใจ คือเราตั้งใจมาดูตรงเนี้ยมากๆ แล้วก็ไม่มีนะคะ เซ็งอ่ะ ดู ถึงเวลาแยกกันแล้วค่ะ ขอโต้บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ตอนนี้ก็คือ 1:30แล้วนะทุกคนคือเหนื่อยมาก คือไม่กลับห้องมามันไม่ได้ถ่ายอะไรเลย คือกินข้าวแล้วก็เติมข้าวให้แมวเล่นกับแมวนิดหน่อย แล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็เล่นเกมนะคะ ตอนนี้ก็คือเลยมา 1:00แล้ว เราก็เลยจะมาทำสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ทำก็คือกินวิตามินนะคะ เป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำก่อนนอนเนาะ เดี๋ยวมายไปหยิบวิตามินมาก่อนนะแป๊บนึง นี่คือ2เม็ดที่มายังไม่ได้กินของวันนี้นะ ก็จะกินก่อนนอนเลยนะทุกคน แค่2เม็ดเท่านั้น 2เม็ดนี้นะ เดี๋ยวมายจะให้ดูตัวกระปุกเขานะคะ นี่เขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ เอ็กต้าพามา กินเลยนะคะ เรียบร้อย รู้สึกว่าเขาเป็นตัวที่สะดวกมากแค่2เม็ดก่อนนอนเท่านั้นนะ ตรงที่เราไม่ต้องแบบกินวิตามินเยอะแยะทุกคนแค่2เม็ดคือจบเลย เราไม่ต้องกินยาเป็น1กำมือที่แบบว่าคนเป็นสิวก็ต้องมีกินซินด้วย แล้วก็อยากให้หน้ากระจ่างใสผิวแบบใสเรียบเนียนก็ต้องกินวิตามินซี เดี๋ยวก็ต้องมีบำรุงเพิ่มเป็นวิตามินอีอีก ไม่จำเป็นเลยทุกคนแค่มีแค่น้องคนเนี้ยคนเดียวคือเขาใส่ทุกอย่างมาอยู่ในนี้แล้ว มีโปรไบโอติกด้วย คือมันเลิศมาก ถ้าใครอยากลองซื้อตามเดี๋ยวมายจะทิ้งไว้ใต้ description อีกรอบนะ คือมายจะทิ้งทุกอย่างเลย วิตามินที่มายกินทั้งหมด แล้วก็ outfit ของมายแล้วก็คอนแทคเลนส์ที่มายใส่เมื่อเช้าด้วยนะคะ จะใส่ให้หมดเลยเผื่อมีคนอยากรู้เนาะ ก็ไปซื้อตามกันได้นะ แต่ว่าตัวเนี้ยแนะนำจริง ใครเป็นสิว ผิวไม่เรียบเนียน สิวฮอร์โมน สิวประจำเดือน มันดีอะ ดูผิวอีกรอบ รอยมันยังไม่ได้เห็นผลชัดหรอก แต่ว่าความเรียบของผิวอะมันเห็นชัดเลยว่าผิวเรียบขึ้นมากๆ มายก็หวังว่าผิวมายจะชุ่มชื้นขึ้นนะ เพราะตอนนี้ผิวมันเหมือนแบบ ไม่ผิวแห้งก็ผิวมันขาดน้ำอะไรแบบนี้ มายก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มายเป็นผิวอะไร เพราะว่ามายนอนน้อยนะ ตอนนี้ก็พยายามปรับเวลานอนอยู่นะคะ เดี๋ยวมายจะไปนอนแล้วนะ เพราะว่าง่วงมากแล้วก็เหนื่อยมากๆเลย ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็คลิปนี้มายไปแล้วค่ะทุกคน บาย เดี๋ยวเอาแมวมาลาด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วซาสึเกะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย